พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
เราก็เข้าสู่ พระธรรมกาลาเทียนะครับ วันพฤหัสก็จบลงที่บทที่3นะครับในข้อที่5ได้พูดถึงพวกกาลาเทียถูกตำหนินะครับว่าทำไมเขาไขว้เขวไปได้ง่ายเหลือเกินทั้งที่เขาเริ่มต้นได้ดีแล้วนะฟังข่าวประเสริฐแล้วก็เชื่อแล้วก็รับพระวิญญาณด้วย นะโดยความเชื่อในข่าวประเสริฐเนี่ย ทำไมมีคนมาชักชวนก็เป๋ไปเลยนะครับเรียกว่า ไม่มีจุดยืนนะฮะที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นในข้อ6ถึงข้อ9เนี่ย อาจารย์เปาโลก็ยกตัวอย่างของ อับราฮัมนะฮะก็เหมือนในพระธรรมโรมเนี่ยก็ต้องยกตัวอย่างอับราฮัม ทำไมครับเพราะว่าอับราฮัมเนี่ยเป็นที่นับถือของคนยิวว่าเป็นต้นตระกูลของพวกเขา นะ เขาไม่ได้นับโนอาห์นะครับเขาไม่ ได้นับคนอื่นนะก่อนหน้านั้น เขาเริ่มที่อับราฮัมเพราะอับราฮัมเป็นบิดาแห่งความเชื่อเป็นผู้ที่เริ่มต้นพงพันธุ์แห่งความเชื่อในการติดตามพระยาเวห์นะครับพระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบเห็นไหมฮะพระเจ้าแนะนำพระองค์เองว่าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมเพราะฉะนั้นพวกยิวก็เลยนึกเราก็เลยรู้ว่าอับราฮัมเหมือนเป็นตาน้ำต้นน้ำ ของพงพันธุ์ของพวกเขาเพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยย้อนกลับไป ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพื่อให้พวกยิวได้รู้ว่าที่เขาสอนเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งจะคิดได้ตอนนี้แต่มีมาตั้งแต่ เริ่มต้นของเผ่าพันธุ์ของยิวอ่ะ ของอิสราเอลนะครับคืออับราฮัมนะ เปาโลบอกว่า ดังที่อับราฮัมได้เชื่อพระเจ้าและการเชื่อนั้นพระองค์ทรงรับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านอันนี้เราพูด ย้ำมากนะครับใน โรมบทที่4นะครับบทที่3บทที่4นะครับบทที่5บทที่6พูดมาตลอดนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อนะ เพราะฉะนั้นเปาโลก็เลยสรุปว่าคนที่เชื่อนะเชื่อในพระเจ้าเนี่ยยึดความเชื่อนะ ก็คือเป็นลูกของอับราฮัม ที่แท้จริง ถ้าพี่น้องกลับไปอ่านในพระธรรมยอห์นเนี่ย จะมีการโต้ตอบกับพระเยซูนะพวกยิวแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นลูกหลานของอับราฮัม อับราฮัมเป็นบรรพบุรุษของเขา พระเยซูก็บอกเขาเนี่ยเป็นลูกของมารโอ้เขาโกรธ พระเยซูมากเลยนะฮะ เพราะว่าเปาโลก็มาขยายว่าผู้ที่จะเป็นบุตรของอับราฮัมเนี่ย ต้องมีความเชื่ออย่างเดียวกับอับราฮัมนะ แล้วสมัยอับราฮัมยังไม่มีธรรมบัญญัตินะครับ ธรรมบัญญัติเนี่ยมาภายหลัง ตั้ง400 กว่าปีนะ แล้วพระคัมภีร์ก็รู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะให้คนต่างชาติเนี่ยเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ จึงได้บอกนะได้ตรัสอีกว่าชนชาติทั้งหลายจะได้รับพระพรเพราะเจ้านะอันนี้ก็อยู่ในปฐมกาลบทที่12ข้อ3ตั้งแต่ต้นเลยที่เรียกอับราฮัม คนทั้งโลกนี้จะได้รับพรเพราะเจ้า เมื่อพูดถึงคนทั้งโลกแสดงว่าไม่ใช่พวกยิวพวกเดียว แต่ทุกชนชาติในโลกนี้จะได้รับพระพร อันนี้ก็คือแผนการของพระเจ้าตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อเนี่ยเปาโลก็เลยสรุปว่าคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัม นี่แหละพวกเราเป็นลูกหลานของอับราฮัม เรารับพระพร ร่วมกับอับราฮัมโดยผ่านทางอับราฮัมที่พระเจ้าอวยพรให้ได้แผ่นดินเป็นมรดก เราก็ได้แผ่นดินแต่ไม่ใช่แผ่นดิน <laughs> ในโลกนี้นะครับเราได้แผ่นดินในสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านถาวรของเรานะในโลกนี้ก็อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเพราะนี่คือ สิ่งที่เปาโลอธิบายนะครับ แล้วก็ เปาโลก็ชี้ให้เห็นนะครับว่าถ้าอยากจะกลับไปยึดธรรมบัญญัติเนี่ย จะไม่ได้รับพระพรนะ จะรับคำสาปแช่ง เพราะว่าพระพรที่จะได้โดยธรรมบัญญัติเนี่ยก็คือพระพรที่จะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามธรรมบัญญัติได้ทั้งหมด ไปอ่านได้เลยนะครับในเฉลยธรรมบัญญัตินะมีเลยว่าพระเจ้าจะอวยพรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่พอจบพระพรพระต่อด้วยคำสาปแช่งเลยถ้าใครไม่เชื่อฟังธรรมบัญญัติจะโดนแช่งแบบนี้แบบนี้นะไปอ่านได้เลยนะครับพี่น้องและคำสาปแช่งเนี่ยเยอะกว่าพระพรอีกยาวกว่า ไม่รู้กี่ข้อผมนับไม่ได้ยาวมากเลยนะครับ คำสาปแช่งนี่ไม่มากพันเปาโลก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะกลับไปยึดพระบัญญัติเนี่ย สิ่งที่จะได้รับคืออะไรคือคำสาปแช่ง ไม่ใช่พระพรหรอกเพราะอะไรเพราะว่าสอบตกไง ทำตามพระบัญญัติไม่ได้ นะ ในนี้ ก็เลยอ้างพระคัมภีร์เลยนะ ใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่27ข้อ26นะ บอกว่าทุกคนที่ไม่ได้ประพฤติตาม ข้อความที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาปเห็นไหมบอกชัดเลยนะ แล้วถ้ากลับไปเนี่ย ก็คือประจักษ์ชัดแล้วเปาโลบอกมันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยธรรมบัญญัติได้เลย ไม่ใช่ เวลาพิสูจน์เพียงไม่กี่ร้อยปีนะครับ ตั้งแต่อับราฮัมจน ตั้งแต่โมเสสก็ได้นะธรรมบัญญัติโมเสสเนี่ยประมาณ 1,400 กว่าปี ก่อนพระเยซูมาบังเกิด ก็คือ 1,000 ประมาณ 1,500 ปีก็แล้วกันตีตัวเลขกลมๆง่ายๆ ไม่รู้ตั้งกี่ชั่วอายุคน ล้มเหลวมาตลอดยังไม่เคยมีใคร สามารถทำตามธรรมบัญญัติได้ครบถ้วนทั้งหมดยกเว้นพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทำได้พระองค์รักษาธรรมบัญญัตินอกนั้นสอบตกหมดเลยครับ ไปอ่านเลยนะครับ โดยเฉพาะในอพยพเนี่ยพวกรุ่นแรกเลยนะครับ ตายในถิ่นทุรกันดารหมด พวกนี้ ได้ยินเสียงพระเจ้าตรัส เป็นบัญญัติ10ประการได้ยินด้วยหูตัวเองนะครับกลัวจนตัวสั่นนะผ่านไปไม่กี่เดือนบ่นว่าพระเจ้าโอ้สารพัดนี่แหละครับมนุษย์นะมนุษย์เนี่ยอ่อนแอ ทำไม่ได้หรอกครับทำไม่ได้นะตามธรรมบัญญัติ ไม่ใช่ว่าธรรมบัญญัติไม่ดีนะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยอ่อนแอนะ ก็บอกว่า แต่ว่ามันมีทางหนึ่งก็คือ คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อนะ อันนี้ก็ อยู่ในฮาบากุกบทที่2ข้อ5ก็เป็นอีกทางหนึ่งเพราะมันมีสองทาง ทางหนึ่งก็คือธรรมบัญญัตินะธรรมบัญญัติโดยการประพฤติพยายามทำให้ได้ อีกทางหนึ่งคือทางความเชื่อและสองทางนี้ ต้องเลือกเอา นะครับสำหรับเปาโลและต้องเลือกเอา จะเอา ความเชื่อ แล้วก็กลับไปธรรมบัญญัตินะผสมกันสองทาง มันจะเฟลไม่ได้ผลและนี่คือ พวกฟาริสีที่เชื่อพระเยซูกำลังมาชักจูงชาวกาลาเทียนะคริสเตียนกาลาเทีย ให้เอาทั้งสองอย่างเชื่อพระเยซูแล้วก็กลับไปอยู่สู่ธรรมบัญญัติ อันนี้มันไม่ work นะครับมันผสมผสานกันไม่ได้นะ เพราะว่าเปาโลได้ยืนยันนะครับ ในข้อ12บทที่3ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระคัมภีร์ บอกชัดเจนนะครับในเลวีนิติบทที่18ข้อ5ผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะได้ชีวิตดำรงอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้นเห็นไหม ก็คือต้องประพฤติตามธรรมบัญญัติถ้าจะได้ชีวิต นะอันนี้คือ ถ้าจะเอาทางนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ นะซึ่งล้มเหลวอยู่แล้วเฟลไม่มีทางสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นมีเหลือทางเดียวนะครับคือทางพระเยซู เพราะพระเยซูจึงตรัสชัดเจนว่าไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา เราเป็นทางนั้น นะ เราเป็นประตูผู้ที่เข้ามาทางเราผู้นั้นจะรอด อันนี้ชัดเจนมากพระเยซูทรงเปิดเผย ความจริงนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนเพื่อไม่ต้องให้เดาไม่ต้องให้สงสัยไม่ต้องให้พยายามไปผิดทาง มาทางที่ถูกต้องเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล่น มันเป็นความเป็นความตายนิรันดร์ของคน เพราะฉะนั้นไปพูดคลุมเครือไม่ได้ต้องชัดเจน นะ เขาเรียกว่า ฟันธงไปเลยชัดเจนนะ จะไปทางพระบัญญัติก็ไปเลยอาศัยการประพฤติปฏิบัติคนยิวทุกวันนี้ยังไปทางเนี้ยนะยังไปทางนี้วิ่งเอาหัวชนกำแพงตายไปเยอะแล้วก็ยังตายอีกเยอะเลยเพราะไม่ยอมมาอีกทางหนึ่งนะครับ เปาโลก็เลยอธิบายต่อไปว่าพระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ โดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเรา นี่แหละครับ นี่คือเหตุผล ในอีกแง่มุมหนึ่งของการอธิบายว่าทำไมพระเยซูจึงต้อง ยอมให้ถูกจับ ยอมถูกโบยตียอมถูกบีบบังคับให้แบกกางเขนแล้วก็ถูกตรึงบนไม้กางเขน ขนาดปีลาตนี่นะ ยังงงเลยนะครับไม่เข้าใจ ปีลาตนี่เคยพิพากษานักโทษมาเยอะมากนะครับคงจะเป็นพันๆคน ที่จะพิพากษา ประหารชีวิตหรือไม่ก็ติดคุก ยังไม่เคยเจอนักโทษคนไหน ที่ตั้งใจตายเหมือนพระเยซู ไม่มีข้ออ้างไม่แก้ตัวไม่พยายามหาทางให้ตัวเองรอดทั้งที่ปีลาตพยายามจะช่วยพระเยซูไม่ตอบ ไม่แก้ไขไม่ต่างๆปีลาตก็รู้ทุกคนก็รู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทำผิด แต่พระองค์ก็เงียบเป็นส่วนใหญ่พูดน้อยมาก แล้วก็ ถูกบังคับให้แบกกางเขนพระองค์ก็ รับแบกโดยดี ไปที่กางเขนแล้วก็ถูกตรึงแล้วก็สิ้นพระชนม์ เพราะนั่นเป็นทางเดียว ที่จะเปิดความรอดทางแห่งความรอดให้แก่มนุษย์และที่ทำไมพระองค์ต้องถูกเฆี่ยน ถูกตรึงบนไม้กางเขนแล้วก็สิ้นพระชนม์เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าพระคัมภีร์เขียนว่าคนทุกคนที่ต้องถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง นะ อันนี้อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่21ข้อ23แขวนบนไม้กางเขนก็เหมือนแขวนบนต้นไม้ พระเยซูถูกแช่งสาป ความผิด บาปที่พวกเรามนุษย์ทั้งหลายได้ทำผิดพระบัญญัติก็ต้องถูกแช่งสาป พระเยซู ได้ยอมรับความผิดบาปของพวกเราทั้งหลายที่ทำผิดไม่ว่าพระบัญญัติข้อใดก็แล้วแต่พระเยซูก็แบกรับความบาปผิดของเราทั้งหลายคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติก็เลยมาลงที่พระองค์ พระองค์จึงต้องตายบนไม้กางเขน พระองค์จึงต้องถูกแขวนอยู่บนต้นไม้เพื่อรับคำสาปแช่ง ตามธรรมบัญญัติ นี่แหละครับคือความรักของพระเจ้าความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ถูกแช่งสาป พระองค์ร้องว่าพระบิดาเหตุไฉนพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย อันนั้นคือช่วงที่ พระบิดาได้ ทอดทิ้ง พระเยซูพระบุตรเป็นครั้งเดียวตลอดนิรันดร์กาล มีช่วงเดียวที่พระบิดากับพระบุตรขาดจากกันและพระเยซูก็ร้องมาเพราะว่าพระองค์แบกบาปของเรา อันนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงละครนะ แต่เป็นเรื่องจริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่งของพระเยซูที่ต้องถูกตัดขาดจากพระบิดาเพราะไม่เคยขาดจากกันเลยตลอดนิรันดร์ ช่วงนั้นช่วงเดียวทำไมครับเพราะ คำสาปแช่งได้ลงมาเหนือพระเยซูจริงๆนะ เราไม่เข้าใจหรอกว่าสภาพมันเป็นอย่างไรแต่มันได้ เกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว เพื่ออะไรครับเพื่อพระพรทางอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติทั้งหลายเพราะพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาโดยความเชื่อเห็นไหมครับ เพื่อจะเปิดทาง แห่งความรอด ให้กับพวกเราซึ่งเป็นคนต่างชาติไม่รู้พระบัญญัติไม่รู้ ที่มาในประวัติศาสตร์อันยาวนานนะ ผมไม่ทราบคนอื่นเป็นไงผมเนี่ย ก่อนมาเชื่อพระเยซูเนี่ยยอมรับเลยนะครับไม่รู้พระคัมภีร์ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น นะไหว้รูปเคารพ เราก็เป็น นะอยู่ประเทศไทยเกิดในประเทศไทยโตในประเทศไทย เรื่องพระคัมภีร์เรื่อง คริสเตียนเรามองเป็นศาสนาฝรั่งเป็นศาสนาคริสต์มาจากยุโรปนะ มันไม่ใช่เป็นศาสนาของเราอะไรต่างๆนี่มองแบบแปลกๆแล้วก็รังเกียจด้วยแล้วไม่เข้าใจ นี่แหละครับพอเราได้ฟังพระเจ้าทำงานแล้วเปิดใจรับเชื่อพระเยซู รับชีวิตใหม่โอ้นี่เรื่องจริง โอ้อัศจรรย์ขอบคุณพระเจ้าเรามีความชื่นชมยินดีต่างๆและถามว่ารู้เรื่องอะไรไหมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าได้รับความรอดแล้วได้รับสันติสุขรับความชื่นชมยินดีและกว่าจะค่อยๆเข้าใจต้องมาเรียนรู้ต้องมาสะสมเพิ่มเติมมากขึ้นมากขึ้น อันนี้นะครับเป็นพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้า แต่ก่อนแล้วก็สงสัยทำไมมัน ทำไมมันง่ายจังเลยนะ มาเชื่อพระเยซูก็ได้รับการยกบาปได้รับความรอดนี่มันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะยากกว่านี้นะมันน่าจะต้อง ทำอะไรที่มันยากลำบากกว่านี้ มาเชื่อพระเยซู อธิษฐานสารภาพบาปต้อนรับพระเยซูก็ได้รับความรอดแล้ว ทำไมมันง่ายอย่างนี้มันง่ายจนเหลือเชื่อมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เมื่อเชื่อและทำมันก็ได้ผลจริงๆแล้วจึงมาเข้าใจในภายหลังว่าโอ้ ที่มันง่ายเนี่ย เพราะว่ามีคนทำให้แล้ว ถ้าเราทำเองเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกครับ จ่ายราคานี่จ่ายไหวไหมโอ้โห จ่ายไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าราคาค่าไถ่บาปเนี่ยมันต้องไถ่ด้วยชีวิตที่ไม่มีบาป แล้วใครจะมาไถ่เราที่ไม่มีบาปเรานี่ก็บาปเต็มที่ทุกคนในที่เรารู้จักเพื่อนฝูงคนในครอบครัวบาปหมดเลยแล้วใครล่ะที่ไม่บาปจะมาไถ่บาปเราได้ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์ พระองค์จ่ายราคาหมดแล้ว เราเลยได้ฟรีไง ก็เหมือนโอ้โห เราเป็นเหมือน จะว่าไงเนี่ยคนจรจัดหรือเป็นขอทานก็ได้เกิดมาไม่เคยกินอาหารดีเลยแล้ววันหนึ่ง นะ เราก็ได้ไปกินอาหารอย่างดีแล้วก็ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์โอ้เราก็ตื่นเต้นมากมันไม่น่าจะเป็นไปได้ทำไมครับเพราะว่ามีเมียมหาเศรษฐีใจดี จ่ายเงินให้แล้วก็เอาพวกเราซึ่งเป็นเหมือนคนจรจัดหรือคนยากจนได้ไปกินอาหารที่ดีๆเพราะมีคนจ่ายให้แล้ว เหมือนกันนะครับมีคนจ่ายราคาให้แล้วในเรื่องความรอดคือพระเยซูคริสต์ นะ จ่ายราคาสูงด้วยชีวิตของพระองค์ทนทุกข์ทรมานสุดแสนจะเจ็บปวดทรมานที่สุด เพื่อเรา จะได้ไม่ต้องไปทุกข์ทรมาน ในบึงไฟนรกเพราะพระเยซูได้ รับแบกบาปแทนเราทั้งหมดแล้ว เราขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ซาบซึ้งในความจริงนี้นะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล